สวัสดีค่ะ วันนี้มินซ่าอยู่ที่ไร่คุณยายนะคะ มินซ่าจะมาเดินป่านะคะ
นำไปเลยค่ะ
เอาน้ำวางก่อนได้ไหมคะ หนักค่ะ
ถือไปเลยค่ะ
มันหนักค่ะ จักรยานยังมาเหมือนเดิม
จักรยานคู่ชีพนะคะ
นี่ไอแดงก็มาเหมือนเดิมนะคะ
มาด้วยกัน อันนี้ท้ายไร่ริมไร่ไม่ใช่ท้ายไร่ค่ะริมไร่ตรงนี้ก็ติดถนน
นี่นะคะไอแดง มันจะมานั่งรอเราแล้ว
โน่นคุณพ่ออยู่โน่น
เดินไปได้เหรอ
ได้ค่ะ
ทุกคนคะมันเสียมากเลยนะเนี่ย
มินซ่าจะเดินได้ไหม
มาม่าถือเอ้ยไม่ใช่ คุณคะคุณถือกระติกน้ำคุณจะเดินไปได้เหรอคะมันหนักนะคะ
ได้ค่ะคุณเดินไปเลยค่ะ
เขื่อน
คุณพ่อรับลูกหน่อยค่ะ
ป้าทำไมป้าไม่ทำตรงนู้นน่ะ อะ
คุณพ่อรับลูกผ่านไปก่อนค่ะ
ทำไมไม่ทำตรงนั้น
พ่อรับลูกไปก่อน
เดินมาเลย
ป้าทำไมป้าไม่ทำตรงนั้นน่ะ
เดินอย่างนี้นะ เท้าเหยียบ
เรามาผจญภัยในป่านะคะ
น้องกันนะ โอ้ยไม่กล้า ทุกคนกล้าเดินไหมคะ
เลย
โอ้ย
มิซ่าสู้ๆหน่อยค่ะชูสองนิ้วหน่อยค่ะ ชูสองนิ้วหน่อยค่ะหันมา มิซ่าหันมา
จังนิ้ว
<laughs> ป่าเดินผ่านไปเลยค่ะ
เดินด้วยกันสิ
นี่ ก้อนดินทำไม
ไม่เอา
นี่จับนี่จับหน้าเดินมา เดินมา
กลัว
ไม่ต้องกลัวมันหรอกเดินเหยียบบนไม้มา เดินบนไม้มาดูนี่เดินเนี่ย นี่เอาทำเท้าอย่างเงี้ยทำเท้าอย่างเงี้ย อ่ะทำไหม นี่เหยียบเต็มๆเนี่ยอย่าไปเหยียบตรงรู เหยียบไปนะมาเดินมาจับด้วย จับนั่นแหละเห็นไหมง่ายไหม นี่ทำมันโยกมา เก่งมากเลยคนเก่ง จ้ะ เก่งจังเลยจ้ะ
เราก็มาถึงแล
ง้อมันดิลูก
ว
งอมันกลับ
อีกฝั่งหนึ่งของคลองนะคะ
นั่นแหละ งอมันกลับ ไปนั่งไม่ล่มเอาตรงไหนจะปูตรงไหนลูก
และถึงที่หมายแล้วมา
ตรงไหนคะ
นวดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับ ไปพักนะคะ
มิซ่าซุปเปอร์คิด
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ